ติดชีวิตครับวันนี้มากินเนื้อย่างนะครับ ก็ครบเลย นี่มีอาไอซ์ปู่ลุงอามย่าพี่พันธ์ พี่กิมพี่เป็กพี่จอย ปู่ป๊อกนะฮะ แล้วก็คนถ่าย ครับ ก็ เล่นบ้านบอลเขามีบ้านบอลให้ด้วยนะฮะ มีบ้านบอลให้ด้วย ตอนนี้ไม่มีสมาชิก เพราะเล่นอยู่คนเดียว ไหนชุดบาสได้ดูได้พอด เหมือนปล่อยลิงเข้าไปในสวนสัตว์ ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบ วันนี้ที่เฟกมานั่งทานด้วยเพราะว่าขออนุญาตนะเพราะจะไปเที่ยวเซฟวันต่อ ครับเฟกกับกิมก็ลางานวันนี้ เฟกกับขิมลางานวันนี้เพื่อจะไปเซฟวันนะ นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวลงวันพุธเลยนี่ อันนี้มีข้าวโพด เดี๋ยวพาไปเซฟวันไปเล่นบ้านลมที่เซฟวัน ครับก็เริ่มกินได้ 30% แล้ว วันนี้ลุงอาร์มมา พี่จอยมาปู่ป๊อกมานะ ก็ถ่ายไว้ดูปีนี้นะ ปีหน้าก็ไม่แน่ใจว่า จะหน้าตา รูปหล่อกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะจะสาวจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเราถ่ายตอนกินเนื้อย่างกัน โอเคครับสวัสดีครับ